เออไม่ทราบวันนี้ดูการ์ตูนกันไหมฮะ
ก็ได้นะ
ดูเรื่องอะไรอ่ะถ้างั้นอะ
โพนี่ไหม
ได้ซอนก็ไม่ได้มาดูโพนี่สักวันไงนะฮะ
เออใช่เนาะน้องไม่ให้ดูนานมากแล้วด้วย
Not even once.
Oh, hey, Sprout. You okay? You seem kind of wheezy.
ทำไมไม่ยินแต่ภาษาอังกฤษน้องฟังไม่ออก
เอ๊ะโพนี่ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยแล้วซอนฟังออกได้ไงเนี่ย
You try to sneak in, and every year I stop you.
Look, you have nothing to worry about.
ซอนเป็นอะไรหรือเปล่าวะหนูดูเบื่อเนี่ยเรื่องโปรดคนไม่ใช่เหรอคะ
ก็มันมีแต่ภาษาอังกฤษเรื่องที่น้องดูมีแต่ภาษาไทยอ่ะ น้องฟังไม่ออกไอ้ทีน้องเล่น iPad ดีกว่า
เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ มิซอน คุณแม่มีเรื่องอยากจะบอก เดี๋ยวพี่ไลอันจะกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ใช
เหร่อ
กลับไปต่างประเทศเลยเหร่อ
ใช
พี่ซีช่วยสอนภาษาอังกฤษให้น้องด้วยนะ
ซอนฮะหนูเห็นหน้าพี่คนเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นเลยเหรอพี่นนท์
เอา แล้วน้องจะทำการ์ดให้พี่อันยังไงล่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่สิซอนพี่ก็ไม่เก่งอังกฤษเหมือนกัน
โอ้ภาษาอังกฤษมันยากมากด้วยอ่ะ
นี่ เอางี้ไหม เรายังพอมีเวลา คุณแม่มีแอปพลิเคชันดีๆ เกี่ยวกับเรียนภาษาอังกฤษมาแนะนำด้วย คุณแม่มีแอปพลิเคชันดีๆเกี่ยวกับเรียนภาษาอังกฤษมาแนะนำด้วย
คุณแม่มีแอปพลิเคชันดีๆเกี่ยวกับเรียนภาษาอังกฤษมาแนะนำ
แอปอะไรอะ
มันคือแอป
Monkey Story
หรอไปเรียนหน้าเบื่อตามเคย
มันคือแอป Monkey Story
คือพี่ซีทำอะไรสักอย่างสิน้องไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
เอางี้เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูนี่ เดี๋ยวแม่เอาให้ดู เนี่ยนะเขาว่ามันเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดเลย แอปนี้นะ เรียนแค่ 10-15 นาทีลูกก็พูดได้เหมือนเจ้าของภาษาเลย
โหแม่ภาษาอังกฤษลูกเรียนมาเยอะแล้วน่าเบื่อทุกทีเลย
เอ้ยไม่เลย แอปนี้นี่แม่สแกนมาแล้ว เขาไม่ได้สอนเหมือนแต่ก่อนนะ เขาสอนผ่านเรื่องราวผ่านเกมแล้วก็มีการ์ตูนให้ลูกดูด้วยเหมือนการ์ตูนในนั้นเลย แต่ว่ามันสอนภาษาอังกฤษลูกด้วย
แล้วมันมีเกมให้น้องเล่นด้วยเหรอ
ใช่แอปพลิเคชันนี้นะ ลูกสามารถโหลดลงมาบนสมาร์ทโฟนหรือว่า iPad ก็ได้ มีทั้ง App Store แล้วก็ Play Store ด้วย
แบบนี้โทรศัพท์ลูกก็ใช้ได้ด้วย
ใช่ใช้ได้เหมือนกันเลย และที่สำคัญนะ แอปพลิเคชันเนี้ยมีแผนการเรียนเหมาะสมตามอายุ และก็ระดับความรู้ของลูกด้วย เพราะฉะนั้นนะ ลูกเรียนได้อย่างง่ายมาก
โอ้
เออแม่อย่างนี้ก็แปลว่าลูกสาวก็คุยอ่ะรู้เรื่องแล้วดิ
ใช่ ที่สำคัญนะ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขามีการสอนแบบ phonics ลูกจะได้มีสำเนียงถูกต้องตามมาตรฐานอเมริกันเลย
น้องนึกถึงน้องคาชินขึ้นมาเลยแม่ให้น้องคาชินเรียนด้วยได้ไหม
ได้สิลูก ที่สำคัญนะ มันสามารถสร้างได้หลายโปรไฟล์ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะปริ้นเอกสารระบายสีมาให้ลูกๆ ช่วยกันระบายสีดีไหมคะ
เย้น้องชอบระบายสีน้องชอบระบายสีแล้วแม่โหลดมาหรือยัง
แม่โหลดมาแล้วนี่ไงมาดูสิ
ไหนไหน
นี่เลย เจ้าแอป Monkey Story แบบนี้นะคะ นี่ไงแอป Monkey Story นี่คุณแม่สร้างโปรไฟล์ไว้ให้น้องมิซอนแล้ว
โอ้ โหแม่แอปน่าเล่นจังเลย
เริ่มจากการ
เรียน
เรียนก็ได้ เราสมมติว่าเราเรียนกับ phonics
Activity 1. Introduction. Tap the icon in the middle to discover the new word.
เฮ้ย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 กด
Sock.
Sock sock คืออะไรคะ
ถุงเท้า
ใช่แล้ว
Snake. Snake.
สนุกใช่ไหมล่ะ
เอาน้องเอาไปเล่นกับพี่ซีนะ
เอาสิ อ่ะ เอาไปเลย แอป Monkey Story นะคะ เหมาะสำหรับทุกๆครอบครัวแล้วก็เด็กๆทุกคนที่อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ และในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดเลย และใน 108 ประเทศทั่วโลกนะคะ ก็มีผู้ปกครองไว้วางใจให้ลูกๆใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ มากกว่า 10 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังได้รับรางวัลทั้งในและต่างประเทศอีกมากมายด้วย นอกจากแอป Monkey Story นะคะ ก็ยังมี Monkey Junior ที่เป็นแอปพลิเคชันพี่น้องกัน เหมาะสำหรับเด็ก 0-10 ขวบนะคะ หรือว่าเด็กก่อนเข้าปฐมวัยที่เป็นที่นิยมของโลก และที่สำคัญนะแอป Monkey Junior เนี่ย ก็จะช่วยให้ลูกคล่องแคล่วในเรื่องของคำศัพท์ และการออกเสียงได้เหมือนเจ้าของภาษาด้วย ครบขนาดนี้ไม่ลองได้ยังไงล่ะเนาะ
Kids are dancing in the garden.
Wave.
เอ
สำหรับผู้ปกครองคนไหนนะคะ ที่อยากจะดาวน์โหลด Monkey Story นะคะ ก็สามารถใส่โค้ดส่วนลดด้านล่างได้เลย สามารถลดสูงสุดได้ถึง 40% เหลือเพียง 1,450 บาทต่อปีนะคะ และที่สำคัญเลย ลงทะเบียนในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Monkey Story นะคะ หรือเป็น Monkey Junior ก็จะได้รับกล่องของขวัญ Spelling Game นะคะ ให้ลูกๆของเราเนี่ยไปเล่นกันได้เลย และก่อนอื่นเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ มีตั้งแต่วันนี้นะคะ จนกว่าสินค้าจะหมด และก็อย่าลืมมารีบสมัครกันนะคะ
Bell.
เบลไงพี่ซีแปลว่ากระดิ่ง
Bottle.
โอ้ โอเค
เนี่ยไอซีแม่ให้น้องเล่นอันนี้ทุกวันน้องได้ทำ Monkey Story เยอะเลย ซีเตอร์ซิซูโร
Scissors.
โอ้ใช่น้องตอบถูก
ไงน้องเก่งไหม
ใช่น้องตอบเก่งมากเก่ง
นี่คืออะไรพี่ดิ
นิ้ว
Cheese. Milk.
โอ้ยนี่ก็เก่งขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย แม่พี่รันโทรมา Hello.
Hello. Wow. How are you?
I'm good, and you? I'm glad to see you.
Me too. What are you doing?
I'm just practice my English
Wow.
with Monkey Story.
Okay. What is that?
This is an application I use to learn English, and I really have fun with the game and practice my pronunciation with monkey phonic function.
Wow, that's why your English is so good. I'm so proud of you.
It makes me happy.